เราเคยใช้คลอรีนประมาณ 1-2 กิโลต่อไร่เนี่ยใส่กลางเลนนะ เพื่อไล่กุ้งไปหมกเลน ทุกคืนด้วยนะ โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลย คลอรีนเนี่ย ลักษณะของคลอรีนผงเนี่ยเขาจะทำปฏิกิริยากับสารอินทรีย์ทุกชนิด เพราะถ้ามีน้ำมีสารอินทรีย์เยอะ นะครับ ผมเคยใช้คลอรีนไล่หน้าถังนะที่นครฟาร์มตอนที่เป็นหัวเหลือง ไล่หน้าถังเลยนะ กุ้งกว่าครึ่งบ่อนี้ว่ายน้ำเฉยเลยเนี่ยเพราะคลอรีนไปทำยากับแพลงก์ตอนกับพวกสารอินทรีย์ เกิดทั้งหมดเลยนักวิชาการบอกอาจารย์มาดูมันไม่ตาย เราบอกแล้วเราตอนที่เตรียมน้ำเราก็ใช้ไล่หน้าถังตอนนั้นน้ำมันใสถูกไหมไม่มีแพลงก์ตอน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมนะผมใช้สารฆ่าพาหะ ตายแน่ๆกุ้งตายแน่ๆแต่ถ้าเผื่ออย่างที่คุณหมอถ้าสมมติว่ามัน80 กิโลอ่ะมันเสียดายตังค์ถูกไหมมันได้ตังค์อ่ะ ผมว่าต้องจับเพียงแต่ว่า น้ำทั้งหมดเนี่ยจะต้องไปเก็บในบ่อต้องทุกฟาร์มต้องมีบ่อว่าง1บ่อเพื่อเก็บน้ำให้พออันนี้สำคัญเลยนะ ปิดห้ามออกนอกฟาร์มตัวเองแล้วเอาน้ำนั้นดันเข้าไป1บ่อสูบเข้าไปเลยนะ และ จับก็จับไป น้ำอันนั้นนะ ผมว่านะทีนี้ ในเมื่อกุ้งออกหมดแล้วสารฆ่าพาหะก็ทำอะไรไม่ได้ ถ้าใช้คลอรีนเปลืองนะ ถ้าเป็นผมนะไม่เปิดเครื่องที่น้ำไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเลยนะปล่อยให้มัน ตกตะกอนดอกแล้วก็ใช้ คลอรีนคราวนี้ได้ แล้วทิ้งไว้สักเอาชัวร์เลยนะ2 อาทิตย์ หมดแน่นอนเพราะ free living ไวรัสเนี่ยอยู่ในน้ำยังไงก็ไม่เกิน5 วันผมให้ถึง7 วันเพราะถ้าเราทิ้งไว้2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์แพลงก์ตอนที่จำนวนเยอะเนี่ยนะ มันก็จะตายเองเพราะไม่มีอาหารสุดท้ายมันก็ drop ลงพื้น ก็เหลือแต่น้ำที่ไม่ค่อยเข้มแล้วแต่พื้นบ่อจะดำเหมือนเน่าเลยนะ แต่อยู่ในบ่อเราเดี๋ยวเราตากแห้งเราใส่ปูนขาวเรา ใส่อะไรไปฉีดราดมันก็ตายหมดแต่ถ้าหมอที่ว่าใส่ไปทีละ2อะไรไปเรื่อยๆเนี่ยนะ drop แพลงก์ตอนได้ แต่ฆ่าเชื้อไม่ได้แน่นอนแต่ถ้าในแลบที่ใช้น้อยเพราะในแลบเราใช้น้ำกลั่น น้ำสะอาดมันไม่มีสารอินทรีย์มันนิดเดียวมันก็ตายแล้ว